กองไอ้ฟุตบาทไม่ทางเท้านี่ไม่ได้เป็นทางเท้าเลยใช่ไหมท่านยึดเลยใช่ไหม
ยึดยังไงครับผม
เอาท่านยึดดิรถตำรวจก็จอดรถเนี่ยท่านมาตั้ง คือ
พี่เอาอย่างนี้เลยครับพี่จะไลฟ์อะไรก็
ไม่ใช่จะไล่จะอะไรผมไล่ได้หมดแหละทำไมอ่ะ
พี่อันนี้เขตปฏิบัตินะพี่ขออนุญาตนี่เลย
ไม่ใช่เขตปฏิบัติหน้าที่คือชาวบ้านเขาเดือดร้อน ผมก็ทำไมอ่ะต้องไล่ให้ผมไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้อ่ะ
พี่ยืนตรงนี้เลยนะ
ฮะทำไมผู้กอง
ไม่เป็นไรพี่จะคุยพี่จะครับ
ต้องโปร่งใสตรวจสอบได้
ผมได้ไม่มี
แล้วให้ผมอย่างนี้ถ้าเกิดว่านี่ผมนั่งไลฟ์อยู่ที่บ้านได้ไหมงั้นอ่ะ
นี่ พี่ก็สังเกตการได้ไลฟ์ได้ไม่เป็นไรผม
มันมีปัญหาอะไรอ่ะชาวบ้านเขาบอกว่ายึดรถเขาแล้วก็ชาวบ้านเขาเลิกรถเลิกงานเลิกอะไรมาเนี่ยติดด่านแพร่กษาเนี่ยมันคืออะไร
โอเคพี่จะ
ฮะถนนหลวงนะถนนหลวงไหมถนนแพร่กษานี่หลวงไหมถนนหลวงไหม
ครับผมครับผม
ขออนุญาตกรมทางหลวงไหม หรือว่าไม่ต้องขอตำรวจสมุทรปราการนี่ใหญ่ครับฟ้า
อ๋อไม่ครับไม่
ไม่ก็คือละเมิดสิทธิประชาชนน่ะท่านก็ต้องเข้าใจดิ
เข้าน้ำข้างบนเลยข้างบนเลย
นะ เนี่ยทำงานแล้วท่านมายึดฟุตบาทก็ไม่เหลือเป็นฟุตบาทเลย ทำไมทำอย่างเงี้ยตำรวจปากน้ำอ่ะ เร็วๆเขาบอกว่าอาสาสุดยอดนี่ นะชาวบ้านเขาร้องเรียนมา ก็เลยต้องมาดูอะครับ ร้อยตำรวจเอกอนุสรณ์นะครับ เจ๋งนะเจ๋ง แต่รถอาสารถอาสารถอะไรจอดอยู่นั่นไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะผู้กอง ฮะ ที่จอดอยู่ข้างรถตำรวจอะ ไม่มีป้ายทะเบียนอะ หรือผู้กองเห็นแต่ความผิดของชาวบ้านครับ หรือความผิดของพรรคพวกตัวเองไม่เห็นเหรอผู้กอง
คันไหน
เดี๋ยวไปดูเถอะไป
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวผมเลิกด่านผมไปดูนะครับเลิกด่านครับผม
ไม่ ใช่รอเลิกนี่ท่านจับประชาชนท่านต้องจับเดี๋ยวนี้เลยอันนี้ผมร้องขอให้ไปจับ ท่านมีอำนาจจับไหม ตำรวจ10ตำรวจมีอำนาจจับกุม ชั่วราชอาณาจักรแต่อำนาจสอบสวนไม่มี ชี้ไปไหนอีกอะ
พี่มาคุยกับผมตรงนี้เขตปฏิบัติหน้าที่พี่อย่าลงมาเลยนะ
ฮะทำไมอะ
มันเกิดเดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัยนะ
ตำรวจควรจะไม่ปลอดภัยมันไม่ใช่ผมไม่ปลอดภัยหรอก
พี่หันหลังให้อย่างเงี้ยรถ
ให้มันชนเถอะถ้าชนผมคนเดียวน่ะตำรวจตายอีกหลายคนเชื่อดิ ผมยอมตายอ่ะ นะ ถ้าชนผมตรงกลางด่านเนี่ยมันต้องชนตำรวจด้วยแหละ ฮะ นี่ผมร้องขอให้ไปจับรถ ที่จอดอยู่ข้างรถตำรวจอ่ะ
เดี๋ยวไปดูครับพี่
ไปที่ไปเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวผมเลิกด่านก่อนนะไปนะ
ไม่ใช่ดิท่านจะจับคนอื่นก่อนจะจับแต่คนอื่นก่อนไม่ได้ท่านต้องจับรถพรรคพวกก่อน ฮะ
พอพี่ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยนะ
มันจะพอได้ยังไงแล้วร้องขอให้ไปจับแล้วท่านไม่จับอ่ะ ฮะ ท่านจะไปเจอแต่รถความผิดของชาวบ้านเนี่ย ตายเลยร้อยตำรวจเอก นะครับ นี่รอดูแต่ความผิดของชาวบ้านเนี่ยความผิดของตำรวจหรืออาสาไม่เห็นอ่ะ ฮะความผิดของคนที่มาด้วยกันนี่ไม่เห็นใช่ไหม
ไป
นี่เห็นแต่ความผิดของชาวบ้านใช่ไหมเนี่ยเขาเพิ่งเลิกงานมาเนี่ยออกไปสั่งได้ไหมจราจรไอ้ท่านไม่ใช่จราจรท่านออกไปสั่งได้ไหม
ผมออกไปสั่งไม่ได้ครับพี่ผม
ออกไปสั่งไม่ได้ก็ยึดรถเขาใช่ไหม
ไม่ยึดครับผมยึดไปข้อหาอะไรครับ
เอาก็นี่แหละก็ตรวจยึดไว้ตรวจสอบไง ที่เขาร้องเรียนมาหาผมเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจแพร่กษาเนี่ยยึดรถไว้ตรวจสอบ แต่ถ้าเขาเอาตังค์ไปจ่ายที่โรงพักแล้วไม่ตรวจสอบอะไร
ควรที่สงสัยจริงๆนะรถนะครับ
ท่านสงสัยคนอื่นแต่ผมสงสัยว่าท่านทำไมละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อะ
เราเป็น
ฮะ นี่ผมแจ้งให้จับเนี่ยรถพรรคพวกตัวเองอ่ะ
ผมยังไม่เห็นเลย
ก็นี่ไงก็ไปดูเนี่ยอย่าทำเป็นหุ่นหนวกตาบอดดิ
ผม ขออนุญาตนะครับปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะ
ไม่ใช่ปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้ผมแจ้งให้ไปจับรถ
ขอไปก่อนนะ
ผมแจ้งให้ไปจับรถจะปฏิบัติหน้าที่ยังไงตอนนี้ท่านกำลังละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อ่ะ ฮะ ท่านมาอยู่ปากน้ำนานยังอ่ะผู้กอง หลายปีก็ต้องไม่ละเว้นดิ เอาไม่ละก็ไปดิเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาไปจับไป อย่าเก่งเลยจับชาวบ้านผู้กอง